รถกว้างเบาะก็ใหญ่มาพร้อมราคาใหม่โคตรถูกเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอกันกับพิมพ์อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะพิมพ์ก็มีรถสวยๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถทำกินรถหาเงินโดยเฉพาะเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ใครนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ แฟนเพจให้พิมพ์ด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์รีวิวนี้ให้พิมพ์ด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะพิมพ์ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากค่ะสำหรับใครที่ออกรถกับเราเดือนนี้นะคะ เอาส่วนลดพิเศษไปเลย สองหมื่น นะคะ หรือเลือกรับโปรโมชั่นช่วยผ่อนทันทีหนึ่งปีเต็มนะคะ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนนะคะ inbox ทักแชทมาได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่สะดวก inbox ทักแชทนะคะ อยากจะคุยกับพี่เซลล์โดยตรงนะคะ ก็สามารถโทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง สาม หก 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 ค่ะ เบอร์เฮียเป้นะคะ ติดต่อได้ทุกวันค่ะ รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีของเรานะคะ เปิดทำการทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่มนะคะ มากันได้ง่าย ๆ ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนกิ่งแก้วบางพลีใกล้กับสี่แยกคลองขุดติดกับริมถนนใหญ่เลยนะคะ มากันง่ายมากๆนะคะ มาไม่ถูกก็ say hello มาสอบถามเส้นทางได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ออกรถกับเราได้นะคะ เรามีบริการส่งมอบรถให้ฟรีนะคะ รวมถึงบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีอีกด้วยนะคะ สนใจคันไหนนะคะ ก็สอบถามกันมาได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ พิมพ์ก็มาพร้อมกับรถคันนี้เลยนะคะ Toyota Commuter ค่ะ คันนี้นะคะได้รถปี สองพันสิบห้า นะคะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ หรือเครื่องยนต์ สามพัน นั่นเองนะคะ โอ้โห แรงสะใจแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถสวยสภาพเดิมนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ใครที่อยากได้นะคะคันนี้ค่ะทุกคนออกรถศูนย์บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถศูนย์บาทค่ะ ใครที่ยังไม่มีรถขับนะคะ อยากได้รถตู้ไปไว้ใช้งานนะคะ ก็มากันได้เลยนะคะ ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันนะคะ เรามีด้วยกันทั้งหมด สอง สาขานะคะ อยากได้คันไหนรุ่นไหนนะคะ inbox ทักแชทมาสอบถามได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ รถกว้างมากค่ะทุกคนรถใหญ่เลยนะคะ และอยากจะบอกว่าภายในนะคะโอ้โหนั่งได้หลายท่านนะคะ เป็นรถทำงานรถหาเงิน บอกเลยว่าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนี่นะคะ จะเป็นนะคะ เห็นไหมคะว่าเบาะเขาใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นเบาะคู่ด้วยนะคะสำหรับแถวหลังสุดอ่ะเดี๋ยวเรานะคะจะไปดูด้านหน้ากันนะคะสำหรับคันนี้เนาะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะคะ ว่าคันนี้จะมีอะไรมาบ้างนะคะ ไปดูกันเลยจ้า รถสูงมากค่ะทุกคน อ่ะ คันนี้นะจ๊ะ คันนี้นะคะภายในนะคะ ถือว่าใหม่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ รถปี สองพันสิบห้า นะคะทุกคนอ่ะรถปี สิบห้า นะคะ แต่ว่ารถก็ถือว่ายังสภาพดีอยู่นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แอร์นะคะ เย็นฉ่ำมาก โอ้โห ผมปิวว่อนเลย นะตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ วิทยุเนาะที่ติดตั้งมากับตัวรถคันนี้นะคะ ระบบแอร์ด้านนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็จะเป็นแอร์แบบหมุนนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แต่ใครที่อยากได้รถตู้เกียร์ออโต้เราก็มีเหมือนกันนะอ่ะนะคะ ด้านบนนะคะ ด้านหลังเดี๋ยวให้ดูหน่อย คันนี้นะคะจะมีแอร์นะคะ นี่เลยนะคะสามแถวนะคะ ทั้งหมด เก้า จุดด้วยกันนะคะ เย็นฉ่ำสบายทั่วทั้งคัน เบาะหนังเบาะใหม่เบาะใหญ่มากๆเลยนะ เบาะหนังเบาะใหม่เบาะใหญ่มากค่ะ ใหญ่จุใจจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่อยากได้คันนี้ วันนี้มีราคาพิเศษมาฝากราคาเท่าไหร่ไปคุยกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Commuter นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ค่ะ วันนี้นะคะ พิมพ์เอาราคาพิเศษมาฝากค่ะ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้คันนี้นะคะ มากันได้เลยนะคะ รถจอดอยู่ที่สาขาบางพลีนะคะ สามารถโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ อย่าลืมนะ เรามีโปรโมชั่นส่วนลด สองหมื่น หรือช่วยผ่อน หนึ่ง ปีเต็มนะคะ อยากได้โปรแบบไหนนะคะ สอบถามกันมาได้เลยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง สาม หก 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 ค่ะ เบอร์เฮียเป้นะคะ ร้านเปิดทุกวันนะจ๊ะ อย่าลืมนะ เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรีวิวหน้านะคะ พิมพ์จะหารถทำเงินคันไหนมาเพิ่มเติมให้คุณได้ดูนะคะ ก็กด subscribe กันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ